สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมอวี Channel นะครับ วันนี้ก็เราอยู่กันที่ Centara Grand Mirage นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็มีโซนใหม่ในโรงแรมครับ ที่เขากำลังจะเปิดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันมาเลยมาเลยเมื่อกี้ปิดมือผิด มันก็เป็นกิจกรรมสำหรับเด็กนะครับผม นั่นก็คือ Lost World Adventure Land ไปเรามาดูข้างในกันเลยครับ
เอาเห็นสไลเดอร์ นี้ activity บ่าย 2ทำพิซซ่าระบายสี อ๋อบ่าย 2นี่ทำพิซซ่าระบายสี
อยากกิน พี่เขาบอกว่าข้างในมีหนังมีการ์ตูนครับ ในส่วนของบริเวณนี้นะครับ ก็จะมี paint เสื้อ paint เสื้ออยู่ด้านหลัง paint กระเป๋า แล้วก็เป็น paint พวกหุ่นตุ๊กตาอะไรประมาณนั้นครับ เป็นงานหัตถกรรมแล้วครับ Cooking Studio นะครับผมนะ ก็จะมีประมาณตกแต่งหน้าเค้กแล้วก็ตกแต่งหน้าพิซซ่านะครับ Pizza making ทำพิซซ่าแล้วก็ตกแต่งหน้าเค้ก ไปหาที่นี่แล้ว ตอนนี้เราก็มาส่วนที่น้องมาริยาชอบมากที่สุดก็เป็นเล่นบอลนั่นเอง เฮ้ยอันนี้มีอะไร ในตรงนี้ก็จะเป็นเกมนะครับฝั่งนี้อันนี้เป็นเกม ข้างบนนะครับ ก็จะมีดูหนังกันไปเลย การ์ตูนข้างหลัง เบอร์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 ตีเลยก็ติดตีเลยก็ติดจ้าตีเลยก็ติด ก็อีกส่วนของโซน adventure ครับ แล้วก็ยังไม่เปิดครับ ก็มีโซนกระโดดแทมโปลีน แล้วก็เป็นโซนเครื่องเล่นต่างๆนะครับ ของฝั่งนี้นะครับยังไม่เปิดนะครับ ส่วนโซนนี้ เปิดแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้ในส่วนของโซน adventure นะครับ ก็ดูแล้วน่าสนุกมากๆเลยครับผม ทุกคนก็อย่าลืมมากันด้วยนะครับ เดือนธันวาคมนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันถ้ามีโอกาสนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ส วัสดีครับ